เดี๋ยว เรากำลังจะทำปูอัดเกี๊ยวปูอัดนะคะ ใส่ชีส อันนี้เป็นแผ่นเกี๊ยวนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นปูอัดนะคะ ใช้ของเบนโตะเนาะ แล้วก็เป็น มอสซาเรลล่าชีสนะคะ แล้วก็น้ำเปล่า เนาะ แล้วก็เราก็ ม้วนอย่างนี้นะคะ เอาแผ่นเกี๊ยวมาวางก่อนนะคะ อย่างแรก แล้วก็เอาปูอัดมาวาง เสร็จแล้วก็เอามอสซาเรลล่าชีสมาวางแบบนี้เนาะ นะคะ แล้วก็เอาน้ำแตะ ให้ แผ่นเกี๊ยวมันติดกัน นะคะ แบบนี้ เนาะ ใส่น้ำสักหน่อยนึงให้มันติด โอเค แล้วเราก็จะได้แบบนี้ เห็นไหมคะ และเดี๋ยวเราก็จะเอาไปทอดนะคะ อ่านะคะ ตอนนี้เรากำลังจะทอดแล้วนะคะ ใส่น้ำมันลงไป ไม่ต้องเยอะก็ได้นะคะ เพราะว่า กระทะเทฟกระทะของทีฟาวนะคะ จะบอกว่า งานดีนะคะ นี่ รอแป๊บนึง ตั้งให้น้ำมันร้อนนะคะ ตอนนี้น้ำมันก็ร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่ เกี๊ยวลงไป นะคะ เกี๊ยวที่เราปั้นเอาไว้ นี่ใส่ลงไปนะคะ ไม่ต้องทอดนานเพราะเกี๊ยวมันสุกง่ายนะคะ เราก็พลิกได้เลย โอ้ยอยากใช้ตัวหนีบดีกว่า ตัวหนีบดีกว่าง่ายนะคะ เห็นไหมอย่าทิ้งไว้นานเนาะมันเร็ว เบาไฟนะคะ ไฟอ่อนๆ อย่าไฟแรงเพราะเดี๋ยวมันจะไหม้ นะคะ พลิกยาก อย่าไฟแรงนะคะ เดี๋ยวมันจะอ่าโอเค สุกแล้วเราก็ยกได้เลย ว้าว